สวัสดีค่ะ รวมหวยซองนะคะ 2 พฤษภาคม 2565 คลิปนี้นะคะ หลวงปู่ภาวนา หลวงปู่ภาวนาวิ่งให้หลัก 6 หลัก 9 หลัก 0 3 ตัวนะคะ 260 150 บน 60 50 15 51 ล่าง 69 59 ฤาษีเมธนะคะ 896 93 96 152 459 52 56 59 เจ้าแม่ตะเคียนเงินนะคะ 623 23 จังหวัดอุทัยธานี ทรัพย์สถิตนะคะ เด่นบนให้หลัก 2 หลัก 0 เด่นล่างให้หลัก 0 หลัก 9 หลัก 8 3 ตัวบนนะคะ 329 392 2 ตัวบน 29 92 2 ตัวล่าง 20 91 ฟันเน้นๆ 329 392 29 20 91 เข้ามาแล้ว4 งวดติดนะคะสำหรับสายวิ่งบนล่าง วิ่งบนให้หลัก 2 วิ่งล่างเน้นที่หลัก 9 หลัก 0 เซียนสัมผัสนะคะ อิทธิพลวันรวย ให้หลัก 2 หลัก 9 เด่นกำลังวันนะคะ ให้หลัก 3 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 คู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 24 26 94 96 ดาวเด่นหลักร้อย หลัก 1 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 0 สุดยอดแชมป์นะคะ อาจารย์ทองกำชัย เมืองอุทัยธานี สรุปเลขชุด 2 ตัวและ 3 ตัวบนล่าง 823 478 129 079 23 28 29 73 78 79 92 93 96 98 ชุดเลขล่างกลับตัวด้วย อาจารย์ท่าน วนพรนะคะ โบราณเลขอาจารย์ ให้หลัก 3 หลัก 9 หลัก 1 และหลัก 6 นะคะ 819 629 209 เหนือเด่นที่หลัก 9 09 39 59 89 ใต้ให้ 62 64 65 69